เมื่อวันที่ชีวิต เดินเข้ามาถึงจุดเปลี่ยน
บางอย่างที่เราต้องการมันไม่ได้สมหวังเสมอ
จนบางครั้ง คนเรา
และบางสิ่งไม่สามารถคุ้มครองได้เพราะความโลภ
ไม่ทัน ได้ตระเตรียม หัวใจ
ไอ้สายกูมาแล้วเพื่อน
ไอ้เหี้ยรอตั้งนาน
โอ้โห เอ้ย เพื่อนงานคอนปีนี้มึงไปปะ
ไปดิพลาดอะไรไม่พลาดได้ไงวะ
ไอ้สัตว์กินเล่นไฟมาเล่นเลยนะเว้ย
เออ
กูบอกเลยปีนี้สาวพึบแม่ง เออช่วงนี้ช่วงนี้เป็นไงบ้างวะเรื่องเรียน
พลาดได้ แม่งงานพืบแต่กูไปได้แน่นอน
ไอ้สัตว์พูดแล้วนะไอ้เหี้ยมึงเมาวะเนี่ย
เอ อ เอาเหี้ยอะไร
ไอ้เหี้ยพอร์ตสวย
เพิ่งแก้วเดียวเอง
พี่อ้ำไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
เออเออเออ
ห้องน้ำอยู่ทางไหนอะพาไปหน่อยได้ไหม
ไปดิ ขอไลน์ได้ปะ
ก็ได้นะแต่ต้องมีอะไรแลกเปลี่ยน
งั้น เอาเนี้ยจำไว้ก่อนนะ ขอบคุณนะ
โอ้โหกว่าจะมากันได้ไปห้องน้ำนานยังวะ
กระเป๋า
เออ เชี่ยหกโมงครึ่งแล้วเดี๋ยวกูไปก่อนนะเว้ยมีธุระต้องทำต่อวะ
ทำงานเหรอ
เออ แม่งสายแล้วเจอเจอกัน
เออเจอกันเจอกัน
ไอ้สัตว์อย่าลืมงานคอนนะ
เออขอเลยเดียวอ่ะ
เดี๋ยวเพื่อนระดับนี้ร้อยแปดแล้วแม่ง
เออ เออ เจอกันเจอกัน
โอ้ยเหี้ย
แม่งเมาตั้งแต่คอนเริ่มอย่างเงี้ย
โอ้ยเหี้ยจะไปรู้ว่าแม่งแรงขนาดนั้นไอสัตว์แค่ห่วงเองเหี้ย
เฮ้ยแต่ปีนี้แม่งมันจริง
โอ้ยจริงจริงแม่งมันยิ้มหายไอสัตว์สาวกูเลยไม่ได้อ่อยเลยแม่โอ้ย
อ่อยมันจะเล่าไปอีก
<laughs> ไอสัตว์ เออจะถึงบ้านไปยังวะ
เนี่ยนิดนึงก็ถึงละ
เออ
มึงจะเก่าไหวปะเนี่ย
โอ้ยอะ ชิวชิวสบายกว่า
ชิวที่ ได้คว่ำหน้าบ้านกู
ไอสัตว์ เออเออเออ
อ่ะเนี่ยเออ
เลยป่ะ เออเดี๋ยวเจอกันเจอกัน
เจอกันเจอกันกลับบ้านดี
เออเพื่อนเพื่อนเพื่อน เอ๊ะ ไม่น่ากินเยอะเลยกู
ไม่ ไม่มีพลังมันใช่คุณทำอะไรได้ทุกทุกอย่างพลังรัก ไร ไม่มีพลังมันใช่คุณทำอะไรได้ทุกทุกอย่าง มองคุยอะไรวะไอ้เหี้ย เฮ้ยมึงเห็นไอ้นั่นปะวะแม่งฟอร์มช่างชิบหายเลย เล่นแม่งเลยปะ
จ๊ะเอ๋
เอ้ยมาได้ไงเนี่ย
ก็ทางผ่านบ้านเราไงไม่แปลกหรอกที่จะเจอ
อืมช่างสังเกตเนาะ
แล้ววันนี้วันอะไรจำได้เปล่า
วัน วันเสาร์
วันเสาร์ธรรมดานะ
อืม
ไอ้นึกใหม่ มันเกิดเราไง แค่นี้เธอก็ลืมอ่ะโหเธอแม่งเปลี่ยนไปจัดเลย
ไม่ก็โอ้โหงานมันตีกันมั่วที่มหาลัยอ่ะโทษได้ไหมขอโทษนะขอโทษ
ให้อภัยเมื่อต่อเมื่อเธอซื้อของขวัญให้เขา
ได้เดี๋ยวซื้อให้เลย
สัญญานะ
เออสัญญา
มายีมายา ตัณหาราคา
ไหวเปล่าไหวไหม
ไปไปไป
อรดีมายีมายา
เยอะ
ตัณหาราคา อรดี มายีมายา ตัณหาราคา อรดี มายีมายา รักกูหลงกู คลั่งกู บูชากู
เฮ้ยมันหมายความว่าไงวะ
เอ้ยอ้ามกูขอโทษเว้ย
มึงแอบคบกันมานานแค่ไหนแล้ว
เข้าสักพักนึงอ่ะ
หนูขอโทษ
เอ้ยแต่กูอยากดูแลน้องจริง
ไอ้สัตว์ไม่ต้องเสือกน้องกูดูแลเองได้
พี่ไม่ต้องอยู่กับหนู
ไอ้สัตว์แล้วรักมึงจะเอายังไง
คือใครอ่ะ
เออเนี่ยต่อช่างเถอะไป ที่เราตัดแบบ เออตอนนี้ไม่ว่างอ่ะเดี๋ยวเอาไว้เท่ากันอ่ะ เอ้ยอ้ามกูขอโทษเว้ย เท่าสักพักนึงอ่ะ เอ้ยแต่กูอยากดูแลน้อง
บอสทำอะไรอยู่บอสรู้อยู่แก่ใจนะ อะไรที่ไม่ดีบอสอย่าไปทำกับใครอีกนะ ขอโทษที่ทำให้บอสมีความสุขไม่ได้ และรักเราคนเดียวไม่ได้ จากรัก
โอ๊ย รักทำอะไรอยู่อ่ะแม่เรียกอะรัก รัก รัก
ความสุขความทุกข์ ไม่มีใครรู้ว่าจะมาเมื่อไร จะยอมรับความจริง ที่เจอได้แค่ไหน
กูเสียใจด้วยนะเรื่องเพื่อนมึงอะ
เอ้ามึงมาไงวะเนี่ย
นั่งรถมาดิ
วันนี้ไม่ได้ขายยาเหรอวะ
<laughs> กูเลิกแล้วเห็นกูเป็นคนดีมั้งดิ
ไม่เป็นไร
มีอะไรให้ช่วยบอกกูได้นะ
มึงพูดจริงเปล่า
เพื่อมึงกูทำได้เสมอเว้ยเรารู้จักกันมานานแล้วเนี่ย
กูขอยืมปืนได้ป่ะล่ะทั้งนั้นนะ
ยืมปืนเหรอกูมีป่าที่รู้จักอยู่เดี๋ยวกูยืมให้
เอองั้นกูรบกวนหน่อยแล้วกัน
ตัวแรงนะเว้ยบาเลต้ามึงระวังด้วยนะเว้ย
<laughs> เออมาเหอะกูแค่จะเอาไปทางสองคนนิดหน่อยวะ
ได้ กูจัดให้เว้ย
เจอกันเจอกัน
ฮัลโหลว่าไงเชฟ
ป๋าสวัสดีครับผมมีเรื่องจะให้รบกวนหน่อยครับ
มีเรื่องอะไรให้กูช่วยว่ามา
คือป๋าพอจะมีปืนให้ผมยืมสักกระบอกหนึ่งนะครับ
จริงๆมันก็มีอยู่กระบอกหนึ่ง ตัวนี้เพิ่งได้มาสวยด้วย งั้นพรุ่งนี้เย็นมึงแวะเข้ามาหากู
ไว้ไว้เดี๋ยวผมเข้าไปหานะครับขอบคุณป๋ามากนะครับ
ใครวะ เออเข้ามา
สวัสดีครับ
เออ ว่าไง
เรื่องที่ผมขอยืมปืน
มึงเอาปืนไปทำอะไรวะ
คือผมมีธุระที่จะต้องจัดการนิดหน่อยครับป๋า
ใช้ให้ระวังนะไอสัตว์ปืนมันไม่มีลูกตา
ไอสัตว์ ขนาดนี้มึงยังไม่สำนึกอีกเหรอวะไอ้เหี้ยมึงเจอกู ฮัลโหล กูเจอแม่งแล้วเตรียมเล่นแม่งเลยปะ เจอที่เดิมนะเว้ย
เดี๋ยวกลับก่อนนะ
อืมทำไมเดีย
ไอสัตว์เมื่อไหร่แม่งจะมาวะ
เดี๋ยวแม่ก็มาหรอกว่า
ไอ้เหี้ย ใช่แม่งน่ะกูว่าแม่งมาแล้วนะ
เออกลัวแม่งอะไรมา
ไปกันดีกว่าไอ้เหี้ย
เดี๋ยวนี้เพื่อนดีเร็วเร็ว หมาตัวเดียวมันไม่ตายหรอก ตายตาย
เหี้ยไม่ไหว
ไปไหนวะไอ้เหี้ย
เหี้ยพาแม่งไปส่งสวรรค์หน่อยวะ หนังเหนียวนะพวกมึงไอ้เหี้ยจัดรับเรื่องให้มันจานดิ ไอ้สัตว์ เสียเวลาว่ะไอ้เหี้ย เตรียมตัวจัดงานศพให้แม่งเลยเลยสัตว์
ไอสัตว์ เรียกไปเหอะไอ้เหี้ย
ถ้าการหายไปของฉันมันดีสำหรับเธอ ถ้าการที่ไม่ได้เจอแล้วทำให้เธอรู้สึกดีก็จะไม่รบกวนใจจะยอมหายไปแต่โดยดี ถ้าเธอต้องการแบบนี้ ฉันก็ยินดีที่จะทำ
มึงรู้ไหมสิ่งที่มึงทำอ่ะแม่งไม่ได้เท่เลยเว้ยมึงทำร้ายชีวิตคนอื่นอ่ะพวกมึงแม่งเหี้ยนะเว้ยมึงคิดว่ามันสนุกมากเหรอวะกับการทำร้ายชีวิตคนอื่นอ่ะ
ไอ้สัตว์แต่มึงก็ไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่มันทำกับน้องกูอ่ะเป็นยังไง